แรงเงาค่ะ
บัสซี่บี
ใช่ Buzzy Bee นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปโหลดแอปพลิเคชันกันได้ค่ะ B U Z Z E B E E S นะคะ Buzzy Bee นะคะ ซึ่งนะคะเราก็จะมี โอ้โห หลาย ๆ อย่างมากมายเลยนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันนะคะ ในแอปพลิเคชันนั่นเอง อืม
อือฮึใช่ครับผมแล้วก็เราก็รู้จักกับสาวคนนี้มาพอสมควรแล้วนะรู้อุปนิสัยใช่ไหมเรามาร่วมเล่นเกมอะไรให้มันคลึกครื้นกันดีกว่าอ้าย
เอาละค่ะ เล่นเกม มา move นิดหนึ่ง
เกมวันนี้คืออย่างอ่ะ
เกมวันนี้ค่ะ
โอ้ย
ก็คือ สอดเข็มเข้าได้
อ่ะฮะ
ไม่ใช่ สอดได้เข้าเข็ม
สอดได้เข้าเข็ม
ค่ะ คืออันนี้พี่ชอบมากเลย น้องนัทถนัดไหมอันนี้น้องนัทน่าจะเก่งนะ เรื่องแทงรู
โอ้โห ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
รูเล็กนะ
รูเล็กด้วย ชอบละสิเฮ้ยของพี่ก็เล็ก
รู้เลย โอ้
พี่ขมิบทุกวันวันละสิบแปดรอบ
พี่แม่งโคตรอุบาทเลย โอเคโอเคก็คือก็คือเราจะเขาเรียกว่าสอดสอดสอดได้เข้าเข็มกันยังไงอ่ะคือใครสอดได้
อืมสิบห้าวิ
สิบห้าวิ
ภายในเวลาสิบห้าวินาที
ใครสอดได้มากที่สุด
ถูกต้อง
คนนั้นชนะ
ถูก
และถ้าน้อยที่สุดก็จะถูกลงโทษ
ถูกต้อง
ลงโทษอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ยังไม่รู้
อ๋อโอเคโอเคอ่ะใครจะเริ่มก่อน
เราจะไม่บอก ฮะ ใครจะเริ่มก่อนอ่ะ
ใครจะเริ่มก่อนอ่าต้องเป็นแขกรับเชิญขออนุญาตนะครับผมอืม
ต้องให้แขกรับเชิญเริ่มก่อนถูกไหม
ได้ค่ะ
แขกรับเชิญของเราเริ่มก่อนอ่านี่คือได้
อันนี้เรายังไม่มีการซ้อมนะคะ
ใช่ครับนี่คือได้นะ
อืมมันมีปมอ่ะ
เอาไหมคะ อ่า อันนี้ต่อเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่ง
อือฮึ
อาจจะเอาแบบไหนให้พี่ถือให้หรือว่าจะ
ตั้งดีกว่าค่ะ
อ้าวนั่ง
จะ
อ่านั่ง
นะคะ
นิ่งเนาะ
อือฮึ
อ่า นั่งเลยนะคะ
มีกรรไกรไหมคะ
อ๋อมันมีปมครับขอโทษทีครับอ่ะขออนุญาตนะครับอ่ะตัดออกนะอึ๊บโอเค
อืม ทำไมเมื่อกี้ตัดเสียงว่าอะไรนะ
อึ๊บ
<laughs> อีกแล้วขอนิดนึง เมื่อกี้ตัดว่าไงนะ
ไม่รู้
เฮ้ยเอ้ย เออ เออมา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 
อ่าโอเคโอเคเรามานับพร้อมกันนะครับผมเดี๋ยวผมนับหนึ่ง สองและสามแล้วก็สตาร์ทเวลาจับทันทีนะครับผมอ่าเดี๋ยวเวลาขึ้นมาตรงนี้นะแล้วก็ทำให้เร็วที่สุดแล้วกันนะอย่าไปสนใจอะไรนะโอเคนะเดี๋ยวผมนับนะหนึ่ง
โอเคค่ะ
สองสตาร์ทครับผมอ่าเวลาจับเลยนะ
อุ้ย
เข้าปะเข้าปะเฮ้ยไม่เข้าเว้ยไม่เข้าเว้ยไม่เข้าเว้ย
แปด
ไม่เข้า
เฮ้ยไม่เข้าน้ำลายอะน้ำลายอะน้ำลายอะ
น้ำลาย
น้ำลาย
น้ำลาย น้ำลายก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยนะคะ ในการสอดอะไรเข้าเข้าไปข้างในทุกๆอย่างนะคุณผู้ชมคะ
อืม โอเคโอเคหมดเวลาแล้วครับผมก็คือแขกรับเชิญได้ศูนย์อ่ะเชิญเชิญอนุญาตเชิญขึ้นแล้วกันนะอ่าแขกรับเชิญได้ศูนย์ก็คือไม่สามารถเสียบเข้ารูได้เลย
อืม
อืม
แต่แต่จริงๆก็อย่าเสียบ
ไม่สามารถเสียบเข้ารูได้เลย
ก็ก็แบบสุขภาพดีไงอ่ะคนต่อไปจะพี่ก่อนหรือผมก่อน
ฮะ ฮะ แล้วทำไมมันจะเกี่ยวกับสุขภาพดีไม่ดี
ไม่รู้อาจจะพี่ก่อนหรือผมก่อน
ฮะ เออชอบเปลี่ยนเรื่อง
ไม่ได้คิด
พี่ก่อนหรือผมอ่ะพี่ก่อนแล้วกัน lady first อ่ะโอเค
จริงเหรอ เดี๋ยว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 
ต่อไปเป็น พี่เฟย์สุดสวยของเรานะครับผมมาดูว่าจะได้กี่นาทีเดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสาม
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่ะ อ่าน้ำลายเห็นไหมไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชมผมมีกรรไกรเดี๋ยวตัดออก <laughs> ไม่จะได้แบบจะไม่เป็นการล่วงละเมิดทางเพศไงครับตัดออกตัดออก
ทางเพศอะไรทางเพศอะไร
ทางอันน่ะโอเคเดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามแล้วสตาร์ทแล้วพี่เริ่มนะ
ปกติเนี่ยเฟยไม่ค่อยถนัดเลยค่ะ ปกติเฟยถนัดแบบว่าเป็นเป็นเป็นรูมากกว่า
อะไร เป็นรู
อ่า
แล้วก็
ไม่เป็นไรเพราะว่าคือคือถนัดเอา
ให้เขาสอด
คือไม่ใช่ถนัดแบบว่าเอารูใส่อย่างเงี้ยมากกว่า
อ๋อ
เออไม่ค่อยถนัดเอาอย่างนี้เข้าอย่างนี้ไงถนัดอย่างนี้เอาเข้าอย่างนี้ สามารถดึงออกมาได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับผมโอเคเดี๋ยวผมนับนะ
อืม
หนึ่ง สองสตาร์ท ว้ายเสียบไม่เข้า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 เอาไม่เข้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 า
เฮ้ยมันยากอะเนี่ย
เออยากดิไม่มีใครเข้าสักคนเนี่ยผมว่า
สามสอง
หมด ไม่เข้า พอ
บอกเลยไงว่าไม่ถนัด
เห็นปะ
เสียใจอ่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอศึกษาก่อน แป๊บนึงนะไหนวะ ไหนวะไหนวะอ่ะ
หมดเวลา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอายังยัง
โอเคอ่ะตัดออกแล้วนะ
มาพี่คอยเป็นกำลังใจให้
อ่ะโอเคโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อน อุ้ยรูมันเล็กอะพี่ ปกติผมเจอแต่รูใหญ่ๆนะชีวิตเนี้ยเออ
จริงเหรอไม่เป็นไรก็ลองอย่างนี้บ้างอะไรบ้าง
เอายังไงอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอ่ะพี่
เอากำลังใจป้าเอากำลังใจป้าปกติพี่ไม่เป็นคนไม่เคยแพ้เลยอะเนี่ยจริง คุณผู้ชมดูเทปไม่เคยโดนเอากำลังใจป้าเอาขอกำลังใจป้า
เดี๋ยวก่อนพี่นับดีกว่าจะให้กำลังใจพี่นับดีกว่า
ฮะ
นับดินับ
นับอะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามไง
อ๋อเหรอโอ้นับไม่เป็นอ่ะหนึ่งสองสาม
อือ
ไป
สาม
เข้าเว้ย
สาม
เข้าเว้ยเอ้ย
สาม
เก้า
นับเป็นแต่ซ้ำ
แปด เจ็ด หก สี่สาม
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
หมดเวลา
เย้
โอ้โห ใครเป็นคนคิดเกมเนี่ย <laughs> คุณได้ลองเทสก่อนหรือเปล่าครับผม แล้วแบบนี้เราจะหาผู้ชนะกันยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะอ๋อ เราก็จะมีการหาผู้ชนะโดยการจับลูกปิงปองแพ้แล้วกัน
อ่ะ อื
อันนี้จับเราจะได้อะไรอะคะ
ม
คือจับ
ใครได้น้อยที่สุด
อ๋อใครได้น้อยที่สุดแพ้
อืมใครได้น้อยคือคือในนี้จะมีเลขเหรอจะมีเลขหรือว่าอะไร
ใช่ จะมีเลขค่ะ หนึ่งสองสามใครได้น้อยที่สุดแพ้
อืมใครได้น้อยที่สุด
เอาละค่ะเรามาเริ่มจับลูกปิงปองกันเลย ด้านนี้มีสองลูก เอ๊ะแต่มีสามคนนี่
ขอโทษครับ อันนี้ลูกเทนนิส
เอาเหรอโอ้ย
โอเคโอเคอ่ะแขกรับเชิญก่อนแขกรับเชิญก่อนดีกว่าแขกรับเชิญก่อนดีกว่า
หนีเลยอะ ห้ามดูห้ามดูมองไปข้างบนห้ามดู
อืมใช่ครับผม
ล้วงเลยค่ะ โอเคอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
อืม
นี่ให้ก่อนเลยนะเนี่ย
โอ้โหเอาเรื่อง
อ่ะทุกคนคะหันเลขไปด้านหน้า
ใคร ใครได้ น้อยที่สุดคนนั้น
ชนะ
คนนั้นชนะใช่ไหมน้อยที่สุดอ่ะ
แพ้
อีกปวกเลย
เนี่ย
ฮะ
ผมแพ้แล้วครับผมได้สอง
ให้หนึ่ง
ผมได้สอง อ้ายผมชนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรของแก
คิดว่าสองน้อยสุด เออโอเคโอ้คุณรอดครับหนึ่งสองสาม
เลือกเบอร์หนึ่งสองสามเลือกเบอร์อะไรก็ได้
ฮะ
เลือกเบอร์อะไรก็ได้
ให้ให้เลือกเบอร์อะไรก็ได้หนึ่งสองสามก็เลือกเบอร์หนึ่งอะค่ะเพราะได้เบอร์หนึ่ง
อ่ะอ่ะได้เบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งนะ
ทำอะไรอะแล้วแพ้เฉยเลยอะอะไรเนี่ย
อ่ะอันนี้คือเบอร์หนึ่ง ยาวเสียบพี่เขาเลยครับอ๋อ
โอเคมา
อุ้ย
ยัง
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอะคะ
อ๋อจุดก่อนอ่ะในอย่างแรกนะครับผมเราจะเข้าขั้นตอนการ ไซโค
อะไรเนี่ย
ไซโคนิดนึงนะพี่อาจจะชอบนะเคย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
น้ำตาเทียน
เคยโดนเคยโดนใครเอาแส้ฟาด
หลบเลยอะจริงเหรอเอาจริงเหรอ
เคยเคยโดนใครเอาแส้ฟาดอะไรอย่างงี้ปะ
เอ้ยดูดิดูแขกรับเชิญเราดิเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอาทิตย์ที่แล้วอะจะบอกว่า
จ๋า
จะบอกว่า
อุ้ย
ทำไมพี่พูดต่อไปดิฟังอยู่
พี่เป็นคนเดียวที่พี่ชนะตลอดเลยพี่ไม่เคยแพ้เลยรู้ปะ
เออนั่นแหละพี่หัดแพ้ซะมั่ง อ่าโอเคโอเค
ดูแบบดองดูสะใจเดี๋ยวก่อน
อ่าเราเราเราจะทำการง่ายๆนะครับผม
ทำอะไรทำอะไร
เราจะเอาไฟนะครับผมจี้พี่เขาพี่เขาจะได้หายคันมากกว่านี้นะครับอ๋อไม่ใช่เหรออ๋อมันไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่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  เฮ้ยอ่ะไม่ไม่ไม่ดึงจะไปจะไป
เดี๋ยวก่อนเชิญเชิญพี่ตรงกลาง เกะกะเออเชิญพี่ตรงกลางเราจะทำไงนะพี่
น้ำตาเทียน
เนี่ย
ผมจะเอาน้ำตาเทียนค่อยๆสาดพี่ไม่ที่ขาเพราะว่าขาพี่ใส่ถุงน่องมันจะขี้โกงเอาแขนออกมา แขน
จับดิจับ
โอเคขออนุญาตนะครับ อ่า
เอออย่างเงี้ยแหละ
โอเคแล้วเราก็จะ
จับจับแน่นๆจับแน่นๆ
อ่าโอเค อ่ะอย่าหนีดิ
เจ็บแทน
กลัว
กรีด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 
อ่ะ
อ้า
กรีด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 
ยัง สะบัดดิอ้า
อ่า โอเคโอเค อ่ะเชิญครับผมเมื่อกี้ผมทำแล้วนะครับผมเออมาจะไม่ค่อยอยากแต่นี่ตาแขกรับเชิญ
อะไรเนี่ย
ไม่อยากทำเลยอ่ะ
ทำครับ ไม่อยากทำเลยอ่ะแขกรับเชิญ
อะไรเนี่ย
สงสารอ่ะ
ไม่อยากทำเลยอ่ะไม่อยากทำไม่อยากทำ
หยุด คุณผู้ชมซูมหน่อย คือรักมากอ่ะคือรักมากรักพยามาก
อ่า
รักมาก
อาจารย์แขกรับเชิญอ่ะยืนแขนไว้อ่ะไม่เจ็บไม่
ตายเลย
โทษนะคะ
เจ็บไม่เจ็บ อ่า
ใช่ไหม ไม่อยากทำพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ อ่าโอเคโอเคครับผมอ่ะ อืมโอเคโอเคนะ
มันก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นะก็เสียวดี
เจ็บปะ เคยปะ เคยปะ
ไม่เคยไงแต่ก็เสียวดีนะ
เคยแบบ สาดอย่างงี้ปะ
เฮ้ยแต่เป็นความคิดที่ดีพอลองก็ชอบอ่ะเออไปเราไปลองกันไหม
ก็บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้เขากลับไปเทสเอาแล้วกันนะ
เออไปเดี๋ยวไปกับพี่นี่แหละไป
อ่านี่ก็เป็นวิธีลงโทษนิดๆหน่อยไม่เจ็บนะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแผลก็หายอ่าใช่แล้วโอเค
อืม อืมอ่ะช่วยหน่อยอีกนิดนึง
เดี๋ยวก่อนแขกรับเชิญอยู่นี่
จุบด้วยจุบด้วย เอาเหรอเอาเหรอ
<laughs> โอเคครับผมอ่า
ค่ะนอกจากนี้นะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็ได้ปิดนะคะเรื่องของการลงทะเบียนไปแล้วค่ะแต่ยังไม่หมดค่ะตอนนี้ค่ะเรามีช่วง
อือฮึ
แขก แจกกอด เอ๊ะ คืออะไร เหมือนอาทิตย์ที่แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะเราให้แขกรับเชิญนะคะ เลือกหนึ่งในทีมงานของเราออกมานะคะ
ครับ
เพื่อที่
เลือกผมเลยพี่เลือกผมเลยพี่
ไม่ได้
เอาทำไมไม่ได้อะผมก็เป็นทีมงาน
เราไม่ใช่ทีมงานเราเป็นพิธีกร ไม่ได้ ให้เลือกนะคะหนึ่งในทีมงานของเรามา นี่เลยตากล้องเบอร์หนึ่งตากล้องเบอร์สองตากล้องเบอร์สามหรือว่าใครก็ได้นะในนี้
โอเคค่ะ
ให้เลือกมาหนึ่งคน ถ้าเกิดว่ายอมทำตามที่
อืม ครับ
เรื่องกติกาของเรากำหนดไว้ได้ ก็จะได้กอดจากแขกรับเชิญของเราไป
เออ
นะคะ อ่าเลือกเลยค่ะเบอร์สามเบอร์สองหรือเบอร์หนึ่ง
พี่เลือกเลยครับ แต่ละคนนี่ดูแข็งแรงและบึกบึน
เมื่อกี้เบอร์หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอาเบอร์หนึ่งเหมือนกันดีกว่า
อ่าเลือกเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งอ่าอ่าเบอร์หนึ่งครับผมโอ้โหเป็นหนุ่มหล่อไว้หนวดไว้เครานะครับผมเขากำลังอินดี้มาก skinhead หน่อยๆอ่า
มามา
เชิญครับผมเชิญครับเชิญครับเออ
มา มาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรชื่ออะไร
นี่ครับผมนี่ก็เป็น อ่า
ชื่อหนึ่งชื่อหนึ่งครับ
พี่หนึ่งอ้าวชื่อหนึ่งเลยอันนี้เป็นพี่ทีมงานของเรานะครับผมอ่าใช่แล้ว
ชื่อหนึ่งด้วย อืมเป็นตะกร้อของเรานั่นเอง
อือหือ
เอาล่ะแล้วเดี๋ยว
จัดหนักนะจัดหนักจัดหนัก
จัดหนักค่ะ
จัดหนักด้วยจัดหนักด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้อ้อมกอดจากแขกรับเชิญของเรา
ใช่เราต้องทำอะไรต้องทำอะไรจ๊ะ
พี่เมื่อกี้เห็นไปปะ
เห็นครับเห็น
อ่า เสียวดีขำๆ
ตรงไหน
ตรง
โอ้
โอ้โห
ย
คือขอขอสองที่
คือขอแปลให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผมถ้าเกิดคุณพี่หนึ่งเนี่ยอยากจะได้อ้อมกอดจากน้องลูกชิ้นเนี่ยพี่หนึ่งก็อาจจะต้องโชว์ซิกแพคนิดนึง
ค่ะ
อื
แล้วก็อาจจะให้พิธีกรสาวของเราเนี่ย
ม
อืม
สาดน้ำมันความ
ไม่ไม่เดี๋ยวให้น้องเขาสาดก่อนคือน้องสาดก่อนแล้วเดี๋ยวพี่สาดต่อ
อ๋อให้น้องก็สาดเลยใช่ไหม โอ้โอเคสาดลงไปที่ซิกแพคของพี่นะครับผมพี่ก็ค่อยๆเก่งขมิบมันไว้อ่าถ้าพี่ทำได้
ค่ะ ค่ะ อ่ะรบกวนถือเลยค่ะ
พี่จะได้รับอ้อมกอดจากน้องลูกชิ้นสุดสวยของเราโอ้โห
โอ้โหย
อ่า
เออดูซิกแพคโอ้ย
อ่า คือปกติเดียว
โหนี่คือซิกแพคนะครับผมเออคือเป็นคนที่เขาเป็นคนหุ่นดีมาก
เฟย่าจะบอกว่า เฟย่าเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นคนเรียบร้อยมากไม่เคยจับผู้ชายถอดอะไรเลยนะคะ รอบที่หนึ่งปฏิบัติการ
เออ เชิญครับ
one
รู้สึกอยากจะแบบว่า
two
two three
ว่า
three สาดเลยจ้
อยากจะ
เอาเลย
า
สาดเลยครับพี่เขา
อย่าไปกลัว
จริงนะเอาเลยนะ
ยอม
ยอม
สาด
จริงปะคะ
มันไม่เจ็บ
อุ้ย
อืม
ยังไม่โดนเลยอ่ะ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสังเกตผมอยากให้มี replay มากเลย
จริง
โทษนะครับพี่เมื่อกี้กล้ามเนื้อมันบิดหรือว่ามันอะไรครับพี่คือมันกระพริบเองเลย
นิดนึงครับนิด
เดี๋ยว
ยังไม่โดน
เดี๋ยวนะ อย่างนี้มันดูไม่ค่อยไอ้นี่เลยอ่ะ
เออ
มันต้องยังไงฮะ
มันต้อง
อุ้ย
อืมนอนด้วยใครคิดเกมครับขอดูหน้าหน่อยฮะใครมันคิดครับ
เออ ขออนุญาตสุดไปค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้ค่ะ เนื่องจากนะคะถ้าเกิดจะไม่กล้านอน
ใช่ครับผมคือเมื่อกี้มันไม่ไม่ค่อยไหวอ่าเชิญฝั่งนี้นะอ่า
โทษนะคะน้องมาทางนี้เลยค่ะ น้องมาทางนี้เลยค่ะอ่าโอเค
โอ
อ่า
พี่เป็นผู้ชาย
้
หัวหัวไปเลยค่ะ
ที่โชคดีครับพี่จะได้กอดสาวสวยนะพี่โอ้โหผมอิจฉาพี่มากเลย
โอเค อุ้ยโทษโทษค่ะ
ซิกแพคซิกแพคซิกแพค
หนักด้วยครับ
ซิกแพค
เออ เปิดเลยค่ะ ถกเลยค่ะ
เออ
ถกเลยค่ะ
เอออ่ะให้ให้น้องเขาหน่อย
ขอโทษนะคะ วันนี้ยังไม่เห็นหัวนมเลย อันนี้ค่ะ เห็บม้าเดี๋ยวมาดูเห็บม้าดิสิโอ้โหเห็บม้าเม็ดใหญ่มาก
บังอย่าบังอย่าบังอย่าบังมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
เห็บม้าแล้ววันนี้
ไม่ไหวดิ
เอาเลยค่ะ
ตรงนี้นี่
เอาเลยค่ะ หนึ่ง
เออ โอ้
อาตาน้องค่ะ
พี่ครับขอให้ส่งเสียงตามความเสียวของพี่หน่อยแล้วกันนะ
ผมเป็นคน
พี่หนึ่งส่งเสียงให้ผมหน่อย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ถ้าเกิดสมมติว่าซูมมาแค่หน้าแล้วถอดเสื้อนี่ผมจะไม่รู้จริงว่าถอด
พระเจ้า โอ้
พอแล้วพอแล้วสงสารพี่เขา
โอเคโอเคน้อง
โอเค
ไม่เป็นไรไม่สั่นไม่สั่น
เมย์บอกว่าเอ้ยน้องน้องลูกชิ้นบอกว่าพอแล้วสงสารพี่
เรียบร้ อย ขึ้นเลยค่ะ
ได้กอดด้วยครับ
เขา เออ
ได้กอดด้วยโอ้โห
ได้กอด
ถือว่าผ่า
โอ้พี่โทษนะไม่หื่นเลย
น
ผมเพื่อสิ่งนี้
เพื่อสิ่งนี้ใช่ไหม
เพื่อสิ่งนี้ครับ
ก่อนเลยค่ะโอเค
อ่าโอเคโอเคได้รับกอดจากอ่าโอเคครับพิธีกรอ่าขออนุญาตเชิญครับให้พี่เขาให้พี่เขาได้รับความ
ขออนุญาตครับ
ตบมื
สุขครั้งในชีวิตนะกอด
โอเคค่
อ
กันนิดนึงอ่ะกอด
กอด
นี่
ะ
อ่า
เหรอ
ก่อนก่อน
กลับไปวันนี้จะอาบน้ำไหมครับพี่
ไม่อาบ
ไม่อาบครับ
โอเค ติดน้ำตาเทียนไว้เลยนะคะเอาละค่ะแล้วตอนนี้ค่ะก็
โอเคโอเคโอเค
ฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปพบกันในช่วงถัดไปนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ
ใช่ครับผม
ที่ได้รับนะคะ ตั๋วชมภาพยนตร์สองใบของเรานะคะ
ใช่แล้ว <laughs> ใครเอ่ย
นั่นเองค่ะ ไปละค่ะเดี๋ยว
ครับผมเจอกันเบรกหน้านะคร
ปิดเบรกด้วยเต้นัสวยๆนะคะ
บ
จากน้องลูกชิ้นค่ะ
อู้
เซ็กซี่เซ็กซี่
ไม่มีเพลงเต้นไม่ออก
<laughs>
อุ๊ย
โอ้เพลง
เรา
On, oh shit, levels up, lights off, I'ma tear the stage up. Super soaker, make it rain, live it up and lose your brain. Y'all about to lose your
Music, music, make you.